เตรียมตัวพบกับครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของร้านเพื่อนเกษตรปากช่อง ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเข้ามาร่วมงานฉลองครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของทางเรา โดยทางเราจะมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเล่นเกมสนุกสนานที่จะทำให้ทุกท่านประทับใจ
พบกับสินค้าเกษตรคุณภาพดีจากทางร้านเพื่อนเกษตรปากช่อง พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกมากมาย ยกขบวนร้านค้ามาลดราคาสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
และทางเรายังมีกิจกรรมสนุกสนานอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตักไข่พาโชค และลุ้นรับของรางวัลสุดพรีเมียม
และยังมีสินค้านาทีทองจากทางร้านเพื่อนเกษตรปากช่องของเราอีกนะครับ อาทิเช่นแผงโซลาร์เซลล์โมโนฮาร์ฟ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์แบรนด์อีล่า จากราคาขายปกติ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เราลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังมีปั๊มน้ำไฮโฟ หนึ่งจุดห้า แรงและ สอง แรง ขอบอกเลยภายในงานมีเซอร์ไพรส์อีกมากมายอย่างแน่นอนครับผม
และภายในวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า มีนาคม จะมีการจัดกิจกรรมไทยฮอนด้ามาบำรุงรักษาเครื่องยนต์อเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำ เครื่องพ่นยา เครื่องตัดหญ้า และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี เปลี่ยนอะไหล่ฟรี การซ่อมแซมรักษาฟรี และอะไหล่ภายนอกฟรี
โปรโมชั่นเหล่านี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้เป็นอันขาด และอย่าลืมมาร่วมฉลองงานครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของทางร้านเพื่อนเกษตรกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ